อ้าวสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ยินดีต้อนรับสู่บ้านนะคะ บ้านเขา
ไม่รู้เลยว่ามา
ไม่รู้เลยฉันยังไม่รู้จักบ้านเธอเลยเพราะว่าฉันไม่เคยมาเลย
นี่เดี๋ยวจะขึ้นไปดูห้องนอนเราขึ้นไปคุยไปข้างบนดีไหม
ใช่
ไปคุยบนห้องนอน
เดี๋ยวผมนำไป
ไม่บ้านเล็กไหมล่ะซื้อบ้านใหม่อีกหลังนึงไหมล่ะ
แม่เขาอยู่คนเดียว
เอาไว้ต้อนรับแขกไง
เอาพอดีตัวพอดีตัว
เหมือนวันรวมญาติเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าเรียงจากรุ่นลูกรุ่นหลานไปถึงรุ่นแม่อยู่ด้านหลัง
ไปไหน
ไม่ละทานโทษเอารองเท้ามาไว้ตรงนี้คือ
พอดีหน้าเลยว่ะ
ยังไงดีคะให้ดมหรือว่ายังไงดีคะ
พื้นที่มันมีจำกัดแม่
ใช่เราต้องใช้สอยอย่างประหยัด
จริงๆคือจัดไม่ทัน
จัดทันค่ะ
เดี๋ยว
ของมันเยอะ
จริงหรือไม่ว่าเป็นการสร้างภาพครับคุณนีโอ
อันนี้
จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้เป็นคนระเบียบเรียบร้อยแบบนี้จริงไหมครับ
นี่คือเรื่องจริงที่ผม
หัวโคกหัวโคก
ปกติรองเท้านี่วางอยู่ข้างล่างเละเทะ
อ๋อใช่ตอนแรกอยู่ข้างล่าง
ก็เลยมาซ่อนอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
แล้วรายการของเราก็เลยขึ้นข้างบนด้วย
ก็เลยมาดูว่าเขาย้ายมาไว้ตรงไหน
มันก็ลกอยู่ดี
ใช่
ไปคุยในห้องได้ไหมแม่
ได้
ไป โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้หายใจไม่ออก
เธออยากให้ผู้ใหญ่ยืนอยู่คาบันไดเข้าใจไหมเขามีความเชื่อ
เดี๋ยว
เฮ้ย
แป๊บนึงค่ะรายการไม่มีมวลรวมเลยเหรอคะว่าจะไป
ไม่มีนีโออันนี้ลกเลยว่ะ
พี่พูดกันไปมันไม่มีกล้องอย่าไปเล่นออกมาไปห้องโน้น โอ้ยในห้องอุ่นเนาะ
ในห้องไม่ได้อุ่นค่ะแอร์มันเสียค่ะตอนนี้ถ้ามีแอร์ต้องเอามามอบแล้วค่ะมีไหมคะรายการ
มีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
อยู่ข้างล่างค่ะเธอ
ใจเย็นค่ะแต่ตอนนี้
เดือด
เรายังไม่ได้รู้ไม่ได้ถามเลยว่าใครเป็นใครชื่ออะไรกันบ้างไม่ได้แนะนำตัวเลย
หนูชื่อน้ำตาลทิพย์นารีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ปจิค่ะ
น้องน้ำตาลทิพย์นารี
ใช่ค่ะน้ำตาลทิพย์นารีนะคะ เป็นถือว่าเป็นเพื่อนของเอิร์ธอันนี้เป็นแบบเป็นพี่ที่สนิทเป็นเพื่อนที่สนิทแล้วก็
เป็นเพื่อนที่สนิท
เดี๋ยวเราไล่เรียงกันมาเลยไหมใครสนิทกันได้ยังไงกับเอิร์ธเนี่ย
ค่ะก็คือก๊อตจิทำงานอยู่ที่บริษัท GMMTV ทีนี้น้องเอิร์ธก็เข้ามาเป็นศิลปิน
น้องเอิร์ธว่ะ
รู้จักกันมาวันนี้เรียกน้องเอิร์ธครั้งแรก
ธรรมดาเรียก
โอเคก็คือว่ารู้จักไอเอิร์ธมา
ไม่ อย่างนี้ดิ
บางทีน้องก็จะมาปรึกษาบ้างมาคุยบ้างมาอะไรบ้างก็ถือว่าเป็นพี่
คุยเรื่องอะไร
คุยเรื่องอะไรล่ะจะให้พูดเลยไหมล่ะ
เอาซิ
ปรึกษาสมมติว่ามีงานนั่นนู่นนี่อะไร
รับได้ไหมดีไหม
ก็เหมือนดูแลเขาด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะทักกันแบบใน DM อะไรอย่างเงี้ย
ที่ปรึกษาที่ปรึกษา
ทักมาด่ากันเฉยๆ
การด่าคือเป็นห่วงแล้วค่ะ
การด่าคือการทักทายนะ
มีวันหนึ่งหนูทัก DM ไปด่าแม่คือหนูเป็นห่วงแม่
โอเคเราเป็นห่วงกัน
ใช่พูดเร็วมากลุงฟังไม่ทัน
ไม่พอเมื่อกี้บอกว่าเวลามีน้อยเลยรัวเลยแบบ
เขามาตั้งแต่9 โม แล้วค่ะ
ตาลบ้างดีกว่า
ค่ะก็น้ำตาลนะคะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มหาวิทยาลัยเราเรียนที่เดียวกันที่มศวศิลปกรรมการแสดงเรียนละครเวทีมาด้วยกัน
เป็นอะไรนะเป็นเดือนเป็นอะไรด้วยเหรอ
เป็นดาวเดือน
ดาวเดือน
ใช่แต่ว่าหนูเป็นได้แค่ดาวเอกแต่ว่าเอิร์ธเขาเป็นตัวแทนคณะไปถึงมหาลัย
โอ้โห
เบอร์นั้น
ไอ้นี่ตัวแทนคณะ เดี๋ยวสิคณะคุณไม่มีใครแล้ว
อันนี้ดีอันนี้ดี
ตอนนั้นมันดีสุดแล้วไง
ไม่แต่เขาหล่อค่ะเขาก็ตอบคำถามเขาดูแบบ
เขาหล่อจริงเขาหล่อจริง
เขาหล่อจริง
ตอนนั้นเป็นไง
คำถามนี้ไม่น่าใช่นะ
ตอนตอบคำถามมันก็จะมีความอ่องสลวนนิดนึงแต่ว่าด้วยความเป็นเฟรชชี่ไงมันก็แบบเราต้องดันเขาไปถึง
อ่องสลวนคืออะไรวะ
ตายแล้วคุณพ่อ
อ๋องอะพอเข้าใจสลวนสลวนหนึ่ง
สลวน feel ว่าวุ่นวายแบบว่าเยอะแยะเยอะอย่างอะไรคนนั้นไปนี่คนนี้ไปนั่นอะไรเงี้ยมันแบบวุ่นวายเลยค่ะ
เข้าใจแล้ว
ถามเทปเลยอ่ะเวลา
ไม่ได้ต้องทำกันบ้าน
เอ้ยแต่ผมเรียนรู้นะขิงเขิงผมรู้จักแล้ว
ตอนนี้
แต่ขิง
เอานีโอต่อเลย
ครับถึงเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยรู้จักพี่เอิร์ธมานานที่สุดแต่ผมคิดว่าในเรื่องของการสนิทและการใกล้ชิดเนี่ยผมน่าจะนานที่สุดแล้ว
ดีมากยังไงลูก
จุดเริ่มต้นนะครับเริ่มจากการที่ทำมีรายการใหม่ที่จะรวมนักแสดง7-8 คนเข้าไปอยู่บ้านเดียวกัน feel คล้ายๆบ้าน A จุดๆ
ไปใช้ชีวิตร่วมกัน
ด้วยกัน
ใช่ด้วยความที่เราคือเรา
แล้วคนดูก็แอบดูอย่างเงี้ยเหรอเขาก็เปิด
ใช่ใช่ใช่
กล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหลินหุ้ยปิงปิงอย่างเงี้ยฮะ
หลินหุ้ยกับ
อะไรช่วง
ปิงปิงนี่คือใครคะ ปิงปิงหลินหุ้ยกับปิงปิง
ลิงปิงลิงปิง
ตอนเช้านั้นช่วงนั้นไม่ได้ดูข่าวคุณสรยุทธ์เลยเหรอที่เขาอัปเดตเรื่องแพนด้าค่ะ
ต่อ
ต่อไม่มีใครจะมีใครคบเราแล้วเราก็เลยสองคนก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยมาอยู่ด้วยกันไหม ก็เริ่มสนิทกันเรื่อยๆ ก็แบบพอ7 วันปุ๊บ
เหงาว่ะ
เหงาว่ะ ด้วยความที่เหงาทั้งคู่เหมือนไม่มีคนคบทั้งคู่ พอคนไม่มีคนคบทั้งคู่มาประจบกันก็เลยผมก็เลยอยู่บ้านเขาไปเลย3 เดือน
โอ้โห
แล้ววันที่ออกไปเนี่ยใครทนใครไม่ได้
ผมทนไม่ได้แล้ว ผมทนไม่ไหวแล้ว
ทำไมนีโอ
อะไรนะมันอึดอัดเหลือเกิน
อยากจะพูดมาลูกพูด
อยากจะเล่ายาวๆ
ยาว
เขาให้ลงไปข้างล่างไหมหรือต้องเอาตรงนี้เลย
ลงข้างล่างดีกว่าแอร์ร้อน
แอร์ร้อนมากแล้วเหตุผลหนึ่งคือแอร์ก็เสียตอนผมมาแล้วแอร์หยดติ้งติ้งติ้ง
ทุกวันนี้ก็ยังเสียอยู่
ใช่
ครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามีแอร์มามอบให้
ใช่
ทำให้บ้านเย็นขึ้นโอ้โห ไหนๆแอร์เสียแล้วไปรายการเราเอาแอร์มาให้
ให้แอร์เลยเหรอ
ให้แอร์เลยอยากได้แอร์ไหม
บ้านผมมีบ้าน
ไปไหมเดี๋ยวไปบ้านนีโอ
บ้านผม
ไป
ต่อแล้วค่ะเทปหน้ามาอีก
เอาไป